บารมีสร้างได้นะบารมีสร้างได้เนี่ยนะครับวันนี้ผมจะเล่าเรื่อง วัดป่าห้าพระองค์ นะวัดป่าห้าพระองค์เป็นอย่างไรมีใครรู้จักมีใครเคยได้ยินไหม นะเป็นเหตุบังเอิญเหมือนกันนะ อยู่ใกล้บ้านผมมากเลยบ้านผมอยู่คลองสามวัดป่าอยู่คลองสี่นะครับซึ่งซึ่งอย่างนี้ เรื่องนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากที่ผมจะถ่ายทอดในวันนี้ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ การยินดีกับอกุศลจิตของผู้อื่น ท่านจะติดกรรมและเป็นกรรมหนักด้วย นะการที่เขาไปทำคนไปทำไม่ดี
ครับ
แล้วเราไปรู้ด้วย แค่รู้ก็ผิดนะ รู้แล้วไม่ห้ามก็ผิด
แสดงความยินดีไม่ได้
ไม่ได้ แล้วยิ่งถ้าไปแสดงความยินดีแล้วเกิดผลเสีย ยิ่งหนัก
หนักเลย
เป็นอย่างนี้นะมีอย่างนี้อ่ะผมเล่าให้ฟังประมาณวันที่อันนี้ผมเอามาจาก เรื่องเล่าชาวบ้านนะก็ขอบคุณเขาไว้ด้วยเป็นข้อมูลนะ คืออย่างนี้ เมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะ มีพระกรรมฐานห้ารูป นั่งเครื่องบินนะครับแล้วเครื่องบินตก มรณะพร้อมกันห้ารูป เป็นระดับพระกรรมฐานเป็นพระวิปัสสนาจารย์นะครับสอนศิษย์เลยนะเนี่ย ขนาดเป็นเป็นพระอยู่ในสมณเพศนะ แล้ว ฝึกกรรมฐานอย่างดีนะมีระดับฌานขั้นสูงมีอภิญญา ยังไม่สามารถหนีกรรมได้ ทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมชดใช้ผลของกรรมนั้นเห็นไหมนี่ระดับพระเกจิอาจารย์นะนะ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าอย่างนี้นะก็คือมี หลวงปู่สมชายนะครับ ทิตวิริยะโยเนี่ย ท่านได้เล่าเอาไว้ให้ศิษย์ท่านฟังนะก็คือมีอยู่คืนหนึ่งก็คือวันที่เครื่องบินตกเนี่ยตกวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม คืนวันที่ยี่สิบหกนะหลวงปู่สมชายเนี่ยท่านปกติท่านก็จะ จำวัดปกตินะครับแต่มีอยู่คืนนั้นคืนที่ยี่สิบหกท่านตื่นมาก่อน ตื่นมาก่อนแล้วก็ไอเสียงกระแอมอย่างเงี้ยนะลูกศิษย์ที่อยู่กับท่านด้วยเนี่ย ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงตื่นมาก่อน สิ่งที่ท่านพูดแล้วลูกศิษย์ท่านก็แปลกประหลาดใจก็คือ ท่านได้พบกับ พระ ห้ารูปนะครับที่มาบอกท่านในนิมิตนะครับว่า ให้มาเก็บสังขารท่านด้วย นะพระห้ารูปก็คือมี มี พระอาจารย์สิงห์ทองนะพระอาจารย์สิงห์ทองนะธรรมวโรวัด วัดอันนี้วัดป่าแก้วนะวัดป่าแก้วนะอันนี้ผมพูดให้ฟังท่านจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันกันได้ด้วยนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์บุญมานะทิตะเปโตทิทิทิตะเปโมนะวัดสิริสารวันนะครับหนองบัวลำพูอันนี้คือท่านที่สองนะพระอาจารย์ท่านที่สองนะ ท่านที่สามคือพระอาจารย์จวนนะ กุณฑเชษโถนะครับพระอาจารย์จวนนะวัดภูทอกนะจังหวัดหนองคาย ท่านที่สี่ก็คือพระอาจารย์วันอุตโมนะ วัดถ้ำอภัย ดำรงธรรมนะจังหวัดสกลนครท่านที่ห้าก็คือพระอาจารย์สุพัฒน์นะ สุขกาโมวัดป่า วัดป่าอะไรเนี่ยอ่านลายมือตัวเองไม่ออกนะฮะ วัดป่าสามัคคีเอาเอางี้แล้วกันนะจังหวัดสกลนครคืองี้เป็นพระอาจารย์ห้ารูปที่มรณภาพพร้อมกัน อันนี้พระอาจารย์สมชายท่านเล่านะครับ เนื่องจากว่า คือพระอาจารย์ทั้งห้าที่มรณภาพพร้อมกันที่เครื่องบินตกเนี่ยนะครับ ท่านได้มาในนิมิตของพระอาจารย์สมชายแล้วก็ได้ฝากบอกพระอาจารย์สมชายว่า ให้ช่วยมาเก็บ สังขารท่านด้วย ท่านจะ เครื่องบินตกในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
อืมแสดงว่าท่านก็รู้
ขณะนี้เลย ท่านรู้กันในจิตไงคือท่านอยู่กันคนละจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
แต่ท่านรู้กันในจิตท่านมาสนทนาธรรมกันในจิตแล้วก็ได้ฝากบอกพระอาจารย์สมชายว่าให้ช่วยมาเก็บสังขารท่านด้วยนะพระอาจารย์สมชายก็เลยรีบ อบอกศิษย์แล้วก็เตรียมตัววันนั้นก็เตรียมนะครับไปเช้าหน่อยก็ขับรถกันมาเดินทางกันมาพอมาถึงตรงประมาณช่วงคลองสี่เนี่ย ก็ไม่ทันนะครับก็ได้ยินข่าวในวิทยุแล้วบอกว่าเครื่องบินนะเครื่องบินตกแล้ว แล้วก็มีในนั้นก็มีพระห้ารูปที่เสียชีวิตด้วยนะมรณภาพไปด้วยซึ่งสิ่งนี้นะก็มี หลวงปู่หลุยนะครับ จันทสาโลเนี่ยท่านได้มาเล่าเรื่องบุพกรรมว่า พระอาจารย์ทั้งห้ารูปที่ได้มรณภาพพร้อมกัน เกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยที่ในการมรณภาพครั้งนี้เครื่องบินตกครั้งนี้ ก็มีคุณหญิงอีกท่านหนึ่งด้วยนะท่านไปเสิร์ช Google ก็จะมีข่าวเยอะแยะไปหมดเลยนะ คือคุณหญิงท่านนี้นะก็ได้เสียชีวิตไปด้วยพร้อมๆกัน นะแล้วสิ่งที่หลวงปู่หลุยได้เล่าเนี่ยนะครับก็คือ พระอาจารย์ทั้งห้าเนี่ย ท่านเป็นเพื่อนกันสมัยก่อนนะสมัยก่อนอยู่ในครอบครัวชาวนาเป็นเพื่อนกันก็ ไปเลี้ยงควายไปทุ่งนาแล้วก็ออกเล่นออกอะไรตามทุ่งนา ก็ได้ไป เห็นรังนก เจตนาก็คืออยากจะแย่รังนกเขี่ยรังนกเพื่อเอาไข่มากิน
ครับ
นะปรากฏว่าก็ไปเขี่ยรังนกเขี่ยรังนกกันเพื่อนทุกคนก็ช่วยกันทำแล้วรังนกก็หล่นลงมา แต่ปรากฏว่าไม่มีไข่แต่เป็นนก ตกลงมาตาย
อืม
นะเป็นนกตกลงมาตาย นี่คือเป็นบุพกรรมที่ได้ก่อร่วมกัน ก่อร่วมกันนะ
ก็คือ
ทำกรรมร่วมกัน
ค่ะ
นะคนที่ประกอบอกุศล ก็มาชดใช้กรรมด้วยการเครื่องบินตก เห็นไหม ส่วนคุณหญิงคุณหญิงเป็นน้องสาวของหนึ่งในคนที่ไปกระทำสิ่งนี้ แต่คุณหญิงเนี่ยไม่ได้ทำด้วยนะ คุณหญิงไปเชียร์ เชียร์ให้ตกลงมาเชียร์ให้เขี่ยลงมาด้วยเชียร์กันอย่างนี้ นะ พอคุณหญิงไปร่วมเชียร์ร่วมรู้สึกร่วมยินดีกับการประกอบอกุศลกรรม เห็นไหม ติดกรรมกับเขาไปด้วย นะเพราะอะไรเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม
ครับ
ถึงแม้เขาเป็นนกก็คือหนึ่งชีวิตเขาไม่ยอมไปฆ่าเขาอ่ะเขาไม่ยอมก็ต้องชดใช้แบบเดียวกัน เป็นพระระดับวิปัสสนาจารย์ ก็ยังต้องเครื่องบินตกต้องใช้กรรมเป็นคุณหญิงยศศักดิ์บรรดาฐานก็ต้องใช้กรรมเห็นไหม นะคุณหญิงนี่เป็นศิษย์หลวงตามหาบัวด้วยนะ โอ้โหปฏิบัติธรรมด้วยเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่สุดท้ายก็ต้อง ใช้กรรมเห็นไหมครับ
ไม่ว่าเป็นใครก็ต้องชดใช้กรรม
ใช่กระทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น
บางคนอาจจะคิดว่าเราไม่มีกรรมหรอก
เออ
แต่แต่ท่านเกิดมาไม่รู้กี่ชาตินะคะ
มี มีทุกคนฉะนั้นสิ่งนี้นะผมอยากจะบอกงี้ท่านที่ฟังถึงตรงนี้ การที่เรายินดี กับอกุศลกรรม เพื่อน มาปรึกษาแย่งแฟนจะไปจัดการมันไอ้นี่มันโอ้ผู้หญิงคนนี้นิสัยไม่ดีฉันจะได้ช่วยเราก็ไปช่วยเพราะเป็นเพื่อนเรา ติดกรรมด้วยกันเลยคราวนี้ เราก็จะติดกรรมเรื่องคู่นะ
อาจารย์
อืม
ตอนนี้ที่เจอเยอะที่สุดคือการคอมเมนต์ใน
ฉะนั้นนะ ไปด่าเขาด้วยไปยินดีกับเขาด้วยโอ้โหเกรียนคีย์บอร์ดสนุกสนาน
แล้วก็ต้องติดกรรมด้วยสิ
นะ ติดกรรมหมด เพราะไปยินดีกับเขาไปปรามาสเขาไงเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าพระพุทธเจ้าในสมัยก่อนไปปรามาสนะพระเจ้ากัสสปะ นะไปปรามาสว่าโอ้บรรลุธรรมช้าเป็นไงพระพุทธเจ้า ท่านต้องทนทำทุกขกิริยาหกปี ไปปรามาส การที่เราไปเป็นเกรียนคีย์บอร์ดไปพิมพ์ด่าไปพิมพ์ว่าติดกรรมหมด รับรองเลยนะติดกรรมหมดในพระไตรปิฎกก็มีพระสูตรนี่เรื่องเล่าจากเกจิอาจารย์ทั้งหลายก็มีมีบทให้พิสูจน์ฉะนั้นสิ่งวันนี้ ที่ท่านสาธุสาธุสาธุกันสาธุอนุโมทามิสาธุขออนุโมทนาบุญด้วย การยินดีกับผู้คนที่ประกอบกุศลนะ ท่านก็จะติดกรรมดีไปด้วย แต่หัวใจคือการน้อมจิตให้ได้ด้วยนะท่านต้องจำให้ดีว่าการยินดีกับทุกคนไม่ใช่ยินดีแค่ปากยินดีแค่คีย์อักษร ก่อนจะยินดีท่านน้อมจิตเลยนั่งสงบนิ่ง ทำสามห้าแปดเป็นไงปลุกตัวให้ได้ปลุกปั๊บปลุกเสร็จปุ๊บน้อมจิตยินดีอย่างไร นะ เห็นคนนำหนังสือธรรมนิมิตไปแจกที่ผมลงเฟซแล้วมาสาธุไม่ใช่รีบพิมพ์อย่ารีบพิมพ์นะ ท่านนั่งสงบนิ่งมองภาพนั้น ปลุกตัวระลึกจิตเลยว่าโอ้ดีจังเลยน้อมจิตเป็นเมตตาว่าคนนี้จะนำธรรมะไปเผยแพร่คนนี้จะมีจิตเมตตาใช้แรงกายของตนเองไปแจกแล้วนะเมื่อคนได้อ่านจะมีคนเกิดดวงตาเห็นธรรมเกิดปัญญามากขึ้นเท่าไหร่ อู้ดีจังเลยน้อมจิตไป แล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ สามครั้งอย่างนี้เลยน้อมจิตเลยกล่าวก่อนเลยนะกล่าวจากจิตใจของตัวเองกล่าวเสร็จแล้วค่อยมาคีกัน นี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องท่านทำตามผมแล้วกันเพราะ ถ้าท่านน้อมจิตได้แล้วนะ เหมือนที่ผมบอกว่าเวลาท่านระลึกบุญเนี่ย มันจะจำได้เลย เพราะตลอดวันตลอดเวลาเนี่ย อายตนะเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันสัมผัสอะไรมากมายมันสัมผัสอกุศลมันสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงโลภะโทสะโมหะมันสัมผัสตลอดเวลา ท่านแค่ใช้เวลาสั้นๆในการน้อม สิ่งดีฝังลงในจิตใต้สำนึก มันจะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะ มันฝังลงในสัญญาฝังลงในวิญญาณขันธ์ฝังลงในธาตุขันธ์ให้มันซึมอยู่ในจิต แล้วน้อมจิตได้แล้ว ท่านค่อยลืมตาขึ้นมามาคีย์ข้อมูลสาธุสาธุสาธุ นะอันนี้จะครบขั้นตอนถ้าท่านเข้าใจว่าการยินดีในอกุศลเกิดผลกรรมอย่างไรอย่างที่ผมเล่าไปแล้วในเรื่องของบุพกรรมของพระอาจารย์สายสายวิปัสสนาถึงห้ารูปมรณภาพพร้อมกันและมีคุณหญิงที่ยินดีกับการกระทำ นะ เกิดผลอย่างไรถ้าท่านเห็นอย่างนี้ เกิดปัญญารู้แจ้งอย่างนี้ท่านทำตามที่ผมบอก การยินดีในกุศล เห็นคนที่เขาสร้างกรรมดีเห็นคนที่ทำกรรมดีปุ๊บท่านปลุกตัวเลยปลุกทันทีทำจิตให้สงบปลุกก่อนปลุกเพื่ออะไรจิตท่านจะน้อมเข้าสู่อุปจารสมาธิอย่างรวดเร็ว น้อมได้เสร็จแล้วปั๊บ ทำจิตให้ระลึกรู้ในในบุญนั้นน่ะนะพอระลึกรู้ในบุญนั้นเสร็จปุ๊บ กล่าว ความยินดีนั้น แล้วอุทิศบุญไปด้วยยิ่งดีมากแล้วก็มาค่อยมาคีไม่ใช่เร็วมากเห็นปุ๊บกดไลค์แล้วก็สาธุสาธุจบกัน ไม่ได้ นะจิตไม่น้อมจิตไม่น้อมท่านทำไปเดี๋ยวไม่มีผลนะบอกไว้ก่อนนะใครอยากทำบุญให้ถึงบุญ อยู่ที่จิตทุกอย่างอยู่ที่จิตตอนต้นเทปนี้ก็บอกไปแล้วว่าจิตเข้มท่านจะทำประโยคคำสั่งได้ท่านจะไปสั่งบวกสั่งลบก็ได้ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่จิตนะโอเคไหมอันนี้ก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมมาติดตามกันในคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะทุกวันศุกร์สี่โมงถึง หกโมงทุกวันเสาร์สิบโมงถึงเที่ยงนะก็มาติดตามกันใครที่ไม่ได้มาเวลานี้ก็มาดูในเทปนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับดาวใหญ่ย้ายผมลงเทปให้แล้วท่านก็ไปดูด้วยนะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ย้ายไปดูกัน